สอบตเชื้อเพลิงครับคนดีมีแต่ให้สุภาพบุรุษมีน้ำใจอีกท่านหนึ่ง ก็ถือว่ามวยที่ตกล็อกค้างสต็อกก็ยังมีคู่หนึ่งคือมวยองค์การบริหารส่วนตำบลนะครับคู่ต่อไปเป็นคู่ของทางด้าน คู่ต่อไปให้เตรียมความพร้อมเหมือนกันนะครับหลังจากคู่นี้สองคู่นะครับที่ตกล็อกค้างสต็อกมวยอบตยังมีคู่หนึ่งนะครับแจ้งเพื่อทราบครับ คือฉัตรชัย ยิ่งรุ่งเรืองกับทางด้านสิบเอก เกียรติหมู่เก้าครับนี่คือมวยองค์การบริหารส่วนตำบลหลังจากคู่นี้ดูเร่งรบกับทางด้านเอกพลน้อยและก็ไปมนสวรรค์แสนรักและก็ไปที่ฉัตรชัยฉัตรชัยกับทางด้าน สิบเอกครับเอาเอาแค่นี้ก่อนครับโค้ชดูครับยกที่หนึ่งครับ สนุกครับคู่นี้คาดว่าน่าจะสนุกครับ ใหญ่ๆครับดูการออกอ้าวอย่าหันหลังอย่าหันหลังโอ้โอ้โอ้ โอ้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  โอ้โอ้ มีการขย่มแล้วค่อยตีเข่า <laughs> เอาเป็นยังไงเป็นยังไงยังไงโอ้ ดูว่าใครหมดก่อนใคร ใครจะหมดก่อนใคร โอ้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  หมดยกหมดยกโอ้หมดยกพอดีครับเข้ามุมให้ถูกแล้วกัน เข้ามุมให้ถูกครับ
ស្នាមបងប្អូនគូនេះស្នាមស្នាមទៀតដៃទីបន្តិចណា
เกินลาภห้าวหาญกับกฤษฎากรแซ่เตียว โอ้กลายเป็นของดีขึ้นห้าง ดูยกที่สองจะเป็นมวยหมัดหนักหรือหนักหมัด ถามว่าใครมดก่อนใครเนี่ยครับ นักมวยเองก็เลือกฟังพี่เลี้ยงด้วยเนอะนักมวย ถ้าฟังหลายคนแล้วมันหลงเลย เพราะฉะนั้นเลือกฟังคนใดคนหนึ่ง <laughs> โอ้ ไม่เป็นไรครับผมให้อภัยครับทำแบบไหนที่ท่านมีความสุขเอาเลยครับ ครับไม่เป็นไรครับระวังนักมวยเป็นลมก่อนไม่ได้ว่ากันเลยครับอ่ะยกสองครับ นี่ครับทีมงานนพดลห้าวหาญเกิดอ้าว หนีทำไม ครับกฤษฎากรอ้าวถอยหลังทำไม โอ้ ไปทั้งหมัดทั้งเท้าเอาเอาเอาอย่าหันหน้าหนีสิครับ โอ้โอ้ เอาเอาเอา อย่าเล่นทีเผลอ อย่าเล่นทีเผลอตอนกระโจนใส่ให้มองด้วยอ่ะใครหมดคุณว่าใครหมดเอาเอาโอ้ เอาเอา โอ้มันเหนือคำบรรยายอ่ะ ไม่ไหวแล้วครับกฤษฎากรแซ่เตียวบอกผมไม่ไหวแล้วผู้ชี้ขาด ไม่เป็นไรนี่คือกีฬาลูกผู้ชาย ไม่เป็นไรครับ เสียงปรบมือดังๆให้กับผู้แพ้สักครั้งหนึ่งครับ ผมชื่นชมผู้แพ้นะ ยังบอกผู้ที่ขาดว่าผมไม่ไหวแล้วครับขอบคุณครับขอบคุณ